ผลิตสื่อการสอนการตัดต่อภาพวีดิทัศน์และวิชวลเอฟเฟกต์ ก่อนการผลิตรายการวีดิทัศน์ ผู้ผลิตจำเป็นจะต้องคำนึงถึงสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ด้านการวางแผนการผลิต การเตรียมการผลิต การใช้วัสดุอุปกรณ์ในการผลิต และการประเมินผลการรายงาน อย่างไรก็ตาม สามารถสรุปเป็นขั้นตอนการผลิตรายการวีดิทัศน์ได้ 3 ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 Pre-Production เป็นขั้นตอนการเตรียมงานการสร้างวีดิทัศน์ดิจิตอล 1. คัดเลือกบทวีดิทัศน์ 2. ปรับให้เป็นบทสำหรับถ่ายทำ 3. ประสานงานการถ่ายทำ 4. การจัดทำสตอรี่บอร์ด 5. วางตารางการถ่ายทำ ขั้นตอนที่ 2 Production เป็นการถ่ายทำวีดิทัศน์โดยแบ่งเป็นช็อต เป็นการถ่ายทำตามตารางถ่ายทำแต่ละช่วง สิ่งสำคัญของการถ่ายทำโดยกำหนดรูปแบบต่างๆ ขั้นตอนที่ 3 Post Production เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการสร้างวีดิทัศน์ โดยนำผลงานแต่ละช็อตที่ถ่ายไว้มาตัดต่อให้มีความต่อเนื่องตามสตอรี่บอร์ดที่กำหนดไว้ สรุป ผลิตสื่อการสอนการตัดต่อภาพวีดิทัศน์และวิชวลเอฟเฟกต์ การที่เราจะเริ่มการถ่ายทำภาพยนตร์หรือหนังสั้นนั้น ทุกๆขั้นตอนจะต้องมีการวางแผน เพราะถ้าหากเรามีการวางแผนไว้ดีแล้ว ก็จะสามารถจินตนาการถึงเรื่องราวการถ่ายทำได้ การตัดต่อก็จะไม่สะดุดเป็นต้น การเตรียมความพร้อมที่ดีจะทำให้งานสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง เพื่อให้เกิดปัญหาน้อยที่สุด ก่อนที่เราจะออกไปปฏิบัติงานจริง เราจึงต้องปฏิบัติตาม 3 ขั้นตอนที่กล่าวไว้ณข้างต้น จัดทำโดย นายกรวี สุทธิโพ คพ203 เลขที่ 13 และนายภัทรพล ชมบุญ คพ203 เลขที่ 19 ขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการ อาจารย์พรชัย รอดเจริญ